สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้แม่จะพาทุกคนมาทำเมนูแปลกๆ เมนูแปลกที่ว่านี้ก็คือเมนูที่ใช้มะม่วงนะ มาทำอาหารในมื้อนี้นะคะ ตำมะม่วงหรือยำมะม่วงปลาแห้งนั่นเองนะคะ นี่ก็คือปลาแห้งค่ะ นี่แม่คั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นพริกแห้งนะ ไม่ได้ใส่เยอะขนาดนี้นะคะ อันนี้คั่วไว้ ส่วนมะม่วงนะคะ แม่ก็นำมาแช่เกลือนะคะ ทิ้งไว้ให้มันยมหรือมันสลดนั่นเองนะ แล้วก็เราจะมาคั้นเอาน้ำเปรี้ยวๆออกนะคะ แช่ไว้พอน้ำขลุกขลิกพอนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องปรุงอื่นๆกันดีกว่าค่ะ เช้านี้แม่ก็ทำไข่พะโล้ให้เด็กๆนะคะ อร่อยไหมคะพี่น้ำตาล
อร่อย
เดี๋ยวไปช่วยแม่ทำกับข้าวไหมนะคะ ไปทำกับข้าวไว้ตอนเที่ยงนะคะ โอ้โห ยอดกระทกโลกกำลังแตกยอดงามๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่น้ำตาลมาเก็บนะคะ พี่น้ำตาลชอบเก็บยอดกระทกโลกมากเลย เดี๋ยวเราจะเก็บไปลวกกับตำมะม่วงวันนี้นะคะ โน่นค่ะ พ่อปู่กำลังตากปลาแห้งค่ะ นี่ วันนี้กว่าแดดจะออกก็ 10 โมงแล้วนะคะ นี่ก็คือปลาแห้ง โอ้โห เรียงสวยๆเลยนะคะ แหมแดดมันจะแห้งก่อนนี่ แห้งอยู่เนาะ ได้เวลาที่เราจะมาคั้นน้ำแล้วนะคะ คั้นน้ำมะม่วงนะ ดู มะม่วงตอนนี้ก็สลดแล้ว ยมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคั้นเอาน้ำเปรี้ยวๆเนี่ยออกหลายๆน้ำค่ะ มาคั้นกัน ขออนุญาตใช้มือนะคะ ไม่ใส่ถุงมือ คั้นน้ำแรกนะคะ เดี๋ยวมาดูน้ำที่สองค่ะ นี่ หลังจากที่เราคั้นมะม่วงนะคะ มาสามน้ำแล้วนะคะ มะม่วงที่ไปซื้อตลาดก็แม่ค้าเขาบอกว่าเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ที่จริงใช้มะม่วง เขาเรียกว่ามะม่วงสามฤดูก็ได้นะคะ ปลาแห้งนะคะ แล้วก็พริกแห้ง ส่วนนี้ก็คือน้ำตาลนะคะ น้ำตาล น้ำปลาร้า แล้วก็ผงชูรสค่ะ มาค่ะ มาตำกันเลย พี่น้ำตาลจะตำให้แม่ไหมคะ หรือว่าให้แม่ตำเอง จัดการเลยค่ะ ใส่นี่ก่อน อีกอย่างหนึ่งกระเทียม ไปเอากระเทียมมาใส่ค่ะลูกค่ะ ใส่ลงไป ปึ๊บ ตำก่อน ตำหื้อแหลว หลังจากนั้นก็ตามด้วยนี่ พริกแห้งแล้วก็ปลาแห้ง ตำลงไปให้มันแหลกๆ ตำแหลวๆ แม่จะใส่ผงนัวตามลงไป เราก็จะตำให้แหลกประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะใส่มะม่วงลงไปเลย ใส่มะม่วงลงไปค่ะ ใส่มะม่วงแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ จะใส่ประมาณนี้เลยนะ เพราะว่ามันเปรี้ยวนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้นี่คือมันยังมีรสเปรี้ยวอยู่ ใส่ประมาณช้อนครึ่งแล้วก็ น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ นี่ ใส่เยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเค็มค่ะ ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ โอ้โห คลุกเคล้าไปเลยนะคะ หอมโซ่ หอมขนาดเจ้า ประมาณนี้เจ้า เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ รสชาติมันเป็นยังไงเอ่ย อ้าว เรียบร้อยแล้วนะคะ ตักใส่จานไว้เลย นี่ ตักใส่จานเตรียมพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บผักเนาะ พี่น้ำตาล ไปเก็บผักนะคะ มาลวกกินกับตำมะม่วง ใส่ปลาแห้ง นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ไปเก็บผักกันดีกว่าค่ะ ยอดกำลังงามๆ เลยเนาะ เดี๋ยวแม่จะอ้อมไปเก็บลายเด้อ ขึ้นแถวต้นอะโวคาโดไปนะ เก็บกระทกโลกไปตวยก็ได้นะ มันตก มันหล่น ไหน
เนี่ย มัน
เก็บไปตวย หน่วยแดงๆ น่ะ
นี่ เหมือนแอปเปิ้ลอะ
เก็บไปเลย โอ้ย นี่ลูกนี่ตวยนี่
นี่ นี่ เดี๋ยว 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 หันละ อุ๊ย หันละ
ไหน
อยู่บนนี่
อ๋อ นี่เหรอ หน่วยนี่ก็มันบ่ดีแล้วก้านั่น
ทำไม
มันเป็นแมง
อ๋อเหรอ
ผักที่มาลวกก็จะประมาณนี้นะ มีทั้งยอดมะรุม มะหอยนะคะ แล้วก็ดอกแค แล้วก็มีชะอมนะคะ หรือผักหละ ตั้งน้ำเดือดแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ เร่งไฟสักหน่อย เรียบร้อยแล้ว ปิ้งปลาเค็มสักหน่อยค่ะ หอมมากเลยนะคะ ถ้าปิ้งเตาถ่าน ปลาหน้านี้ก็จะมีความมันนะคะ เวลาเอามาจี่เนี่ย มันเขาก็จะออกมาอย่างนี้นะทุกคน หอมมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตำมะม่วงกับปลาแห้งปลาเค็มของเรานะคะ ที่เอาไปจี่เมื่อกี้ หูย หอมมากๆนะคะ กินกับข้าวเหนียวนะ พูดแล้วก็น้ำลายสอเลยนะคะ วันนี้แม่ก็ได้เอาเมนูแปลกๆนะคะ มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะ ที่รับชมคลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้แม่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ